ปัญหาก็เลยยังเข้าไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ครูคะภาษาไทยเล่มนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้จะไม่ใช้หนังสือคุณครูจะพาเรียนใน PowerPoint เลยนะคะ
คุณครูครับภาษาไทยเล่มนี้ใช่ไหมครับ
ยังค่ะ วันนี้จะไม่ใช้หนังสือ วันนี้จะเรียนใน PowerPoint เลย
มันจะรู้เรื่องนี้ขนาดแต่ใช้หนังสือมันยังไม่รู้เรื่องเลย
เด็กต้องตั้งใจอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เรียนในหนังสือ แล้วก็ไม่ได้ใช้สมุด
พี่โปมัน
ไหนไปอีกไป เอาถ่ายยักษ์ที มันช้า
รอก่อนนะคะลูก
โอ้โหฮะ
ใจเย็นๆเข้ามาแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม
เดี๋ยวอะ
ดูสิดูเด็กน้อยดิ
นั่งทำไม
เดี๋ยว
ห้องแบบไหนไม่นานอยู่
เออนี่เร็วนะนี่ บางทีจะ นี่เร็วนะนี่
เดี๋ยวนะ ตามจริงเราต้องเข้า PowerPoint ไว้ก่อน
นี่หลัก
ของยายกด ซูมตรงนี้เห็นไหม
รายงาน
มา join meeting
นี่ไป
ให้ใส่รหัสอยู่นี่
เขียนไว้ว่ารหัสอะไร
ไหนล่ะหน้าสุดท้ายจะอยู่ไหน
นี่เลย
3854789541
แล้วก็เขียน NPT 001
F
NPT
M
ออก
P T
001
001
โอเค อ่ะยายใส่ของบนก่อน
แต่รหัสตรงนี้ใช่ไหม
เออ385
385 478 478 9541 9541จะกดไปตรงไหน
กดคำว่าจอย
จอย
มันให้ใส่ MPT ตัวเล็ก
โอเคไหมนี่
ยังไม่ได้ใส่ meeting ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
N ตัวเล็ก
N
M
M P นั่นตัว P ค่ะ นี่ใช่ไหม
อืม
P
T
T
001เนี่ยบนสุดแถวบนสุด
001
กดโอเค O F อนุญาต Join with video O it อีก
ก็ที่จริงอ่ะมันต้องถ่าย
จะมาเหมือน
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วหมดก๊อปปี้ให้แล้วไอ้ใบยา ก็ติดสติ๊กเกอร์เหมือน admit นั่นแหละแล้วก็ดึงใบยาออกมาหนึ่งใบเอาไปยื่นยา
กันมันจะเป็นเหมือนกัน
ถ่ายใบ novel ใบเอาไว้
ใจเย็น
นี่แม่สอนยาย
เอาตัวจริงไว้ ในห้องแลบ ไม่เราไม่ต้องเก็บ พี่นงบอกเมื่อวานเก็บไอ้ที่หนูก็ไม่เห็น
เอาก็ออก เวลาที่อย่างสมมติ10 โมงเรียนอีกใช่ไหมแม่ก็ต้องมาเข่าแบบนี้แหละ
มันก็ต้องมีหาเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวดิ
แม่ก็ต้องมาเข่าแบบ
admit ไงเราจะเอาทำไมใช่ไหมล่ะ เออ ไป novel ของคนไข้ admit พี่นงบอกว่าถ่ายเก็บไว้ที่ OPD 1
ลองดู
ถ่ายไปไอเอาตัวจริงให้ห้องแลบ เวชระเบียนเขาก็ต้องตาม complete เวชระเบียนใช่ไหมล่ะก็คนไข้ admit
ครูยังไม่บอก
ก็ถ่ายเผื่ออยู่แต่อยู่ในถังขยะแล้วเมื่อวาน
คุณครูคะ
ใช่ เอาไปวาง ไม่ได้โทรลืม ปกติก็โทร
สอนสดไปเลยแล้วเราค่อยนั่นวันหลัง
ลืม ก็ไม่เห็นมี
รบกวนผู้ปกครองปิดไมค์ด้วยนะคะ
คุณครูคะหน้าไหนคะ
ไม่มีหน้าค่ะ
ไม่มีหน้าครูสอนใน PowerPoint
ไม่เห็นมีหน้าจอหนูเลยอ่ะ
เดี๋ยวครูก็สอนมา
เห็นไหม
งานพี่เนี่ยมันบ่เข่า พี่ต้องสอนสดไปเลย เชื่อไม่งั้นพี่ไม่ได้สอนหรอก
ผู้จะเข่าไปเป็นอีกแล้ว อยากจะได้
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะบางทีเราเปิดอะมันไม่ได้เลยเนาะปาล์มเนาะ
ก็ถ้าเกิดว่างี้ก็ต้องเรียนในยูทูบ
ดูสิแม่คันแม่เกาจนเลือด
ครูขาหน้าไหนคะ ดูเลือดสิ คุณครูขาหน้าไหนคะ
มันจะมีแต่ว่าเด็กน้อยไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเป็นหน้านะคะ พอดีคอมครูต้อมขัดข้องนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูต้อมจะสอนสดเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราครูต้อมแป๊บนึงนะคะ
ครูครับผมเห็นแต่หน้าจอใสๆอ่ะ ขาวๆเลย
หน้าจอมาไม่ออกค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
เรียนได้แล้วเรียนได้แล้ว
ให้เปิดหนังสือ
เรียนได้แล้ว
เด็กดูในหนังสือนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือมาเลยค่ะ
คิว
เด็กๆเปิดหนังสือภาษาไทยป.1 นะคะ
ภาษาไทยป.1นะเร็วลุกขึ้น
สอนในหนังสือเปิดหนังสือ
เออ
ไม่ได้สอนในหนังสือเปิดหนังสือ
ก็อย่างนั้นแหละ
นั่นนะ ตรงไหน
คิว
นอนกี่โมงอ่ะ
คิว คิว
เปิดหน้า61นะคะลูก
เปิดหน้า61 เอ็ดเร็ว
คิว
หน้า61
เปิดเจอหรือยัง
เลยเหรอครับ
การผสมคำกับสระอะ สระอี
นี่เหรอ
นี่ หรืออ่านไม่รู้นี่
สระเอะและสระแอะนะคะ
นี่ ฟัง
เด็กเปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
มาดูนะคะลูก
เดี๋ยวแม่
การผสมคำ <coughs> การผสมคำสระอะ คือการนำพยัญชนะ
นี่ดูในนี้เนี่ยอย่าไปดูในนู้น
ผสมกัน
การผสมคำสระอา
โดยเขียนสระอา
คือสระอา
หลังพยัญชนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
หลังพยัญชนะเนี่ยก็คือ
ปะ
ในนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่านว่าหน้า61ค่ะลูก หน้า61นะคะ ปะปออะปะ
ชี้ด้วย
ปะอปออะปะ
ละลออะละ
ลออะละ
ละลอ
ลออะละปออะปะ
ปออะปะลออะละสองคำไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองการผสมคำกับสระอี อันนี้เป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดนะคะสระอะสระอี
อ่านที่
สระอุสระอิและสระเอะนะคะเมื่อวานเราเรียนสระเสียงยาววันนี้เราจะมาเรียนสระเสียงสั้นกันนะคะ สระอีนะคะ
บางคนเนี่ยยังไม่อาบน้ำแต่งตัวเลยน่าเกลียด
แม่นายทำยังไงล่ะ เขียนพยัญชนะ ที่
อ่าน
ตรงกับภาพลงในช่องว่าง
บออี
บออีบีตออี นะ อึ รือขา
คุณครูต้อมครับ
เสียง
ครูต้อมไม่ได้ยินเสียงครับ
เต่า
ก็เขียน
สระอี
คุณครูไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไหนนะคะ การผสมคำสระอะ
ค่ะเปิดไปหน้าไหนคะ
หน้า61ค่ะลูก หน้า61เจอหรือยัง
ตัวเต่าแล้วก็โยงให้มันตรงกันโยงไปหาลูกตัวเต่าคนเดียว
การผสมคำกับสระอะ สระอี สระอือ สระอุ สระเอ และสระแอะนะคะ
เต่า
ข้อที่หนึ่งการผสมคำกับสระอะ คือการนำพยัญชนะกับสระอะมาผสมกันเป็นคำ โดยเขียน สระอะข้างหลังพยัญชนะ ค่ะ ต่อไป ปะ ปออะปะ
เรียนก็ไม่เรียนก็อ่านตัวเองให้
ละ ลออะละนะคะ
เออค่ะ คะ
ดู
ไปสระ การผสมคำกับสระอินะคะ การนำพยัญชนะกับสระอิมาผสมกันเป็นคำ โดยเขียนสระอิ
สระอี
พยัญชนะหรือเหนือพยัญชนะ
สระอุ
เช่น
หนังมันเป็นภาษาไทยเร็ว
ปออีบี
มันเป็นภาษาไทยเร็วคณิตศาสตร์แม่น
ติ ตออีติ
บี
อืม
ตออีบี
ติ
อืม
ติ
คณิตศาสตร์มันผ่าน
อีติ
เอ้าถามครูมาที่ไหนเลย วันพุธเหรอที่แรกก็นี่วันพุธ
ก็ตัวเลยเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ
มันจะขึ้นเป็น yes
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวกูบึงก่อน หน้าที่เท่าไหร่ที่เราถามคุณครู
อีบออีบีนะคะ
ถามใหม่ถามใหม่
อีตออีตีเด็กๆอย่านั่งเฉยๆอ่านไว้
เมื่อกี้เหรอ
ต่อไปข้อที่สาม การผสมคำสระอือ นะคะสระอีแล้วก็สระอือนะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระอือมาผสมกันเป็นคำ โดยเขียนสระอืออยู่เหนือพยัญชนะ เหมือนกันนะคะ อยู่เหนือพยัญชนะ หรือ รออือหรือ นะคะเช่นนะคะ
รออือ
รือรออึรือ
นั่งตั้งใจ
หึ
จะนั่งข้าวทำไม
หออึหึ
นี่
ได้สามสระแล้วนะสระอะสระอิสระอึนะคะ
นั่งตรงๆแล้ว ก็ดูทุกอย่าง
ต่อไป
เนี่ยดูเขาสนใจเขาไม่เห็นมีพ่อแม่
เด็กๆเปิดมาหน้า62นะคะ
หน้า62
เปิดหน้า62ค่ะ
วิชาแรกวิชาภาษาไทย
การผสมคำ
สระ
ไม่ใช่ลูก
สระ
แอ
วิชา
อุ
ภาษา
ก็สระเสียงสั้นเหมือนเดิมนะคะ
ว่า
ดออุ
คือการนำพยัญชนะกับ
เท่าไหร่นะ
ดออุจุ
สระอุ มาผสมกันเป็นคำ
อันนี้สระอะไรอันนี้สระ
ละ สระเอะ
โดยเขียนสระอุ
ลอ และ
ตำแหน่งสระอุอยู่บนหรือล่างคะลูก
ดอแอะแตะ
อัน
ตำแหน่งสระอุอยู่ข้างบนหรือล่าง
นี้สระอะไร
สระ
ศิลปะ
ข้างล่างนะคะอยู่ใต้
อันนี้สระเอะ
สระเอะ
พยัญชนะนั่นเอง
อันนี้สระเอะ
เช่น
ใช่ไหม
ดออุดุ
ลอ แอะ
โลเอะโลเอเละ
จุ ดออุจุ
โล เอเละใช่ไหม
ใช่ลอเอะเละ
เออ
ดอ
ต่อไปข้อที่ 5
เอ
เต
เต
การผสมคำกับสระเอะ
เอะ
คือการนำพยัญชนะกับสระเอะมาผสมกันเป็นคำ
กระดู
โดยเขียนสระเอะอยู่หน้า
กระดูสระ
รัชยา
และอยู่หลังพยัญชนะ เช่น เละ ลอเอะเละ
เละ
ลอเอะเละ
นี่โล
เละ ลอเอะ
อันนี้
ลอ
เละ
อ่านคำอ่านเละสระเออันนี้คือสระเอ
เละ
ต่อไปเตะ
ลอเอะเละ
เออ
ตอเอะเตะ
ดอเอะเอะ
เตะตอเอะเตะ
อ แอะแกะ
เออ
จำไม่ได้พอแอะแพะ
เออ
ต่อไป
เอะเอะ ไม่อะ
สระตัวสุดท้ายนะคะการผสมคำกับสระแอะ
เอะ
เออ
คือการนำพยัญชนะ
ไปหาสีมาก่อน
กับสระแอะ
กองสีอยู่ไหน
มาผสมกันเป็นคำ โดยเขียนสระแอะ อยู่หน้าและอยู่หลังพยัญชนะ
ลง สีใหม่เก่านั่นแหละเอามา
เช่น
ลากเก้าอี้มาด้วยไปเร็ว
แกะ ตอแอะแกะ แพะ ทอแอะแพะ
มาลากเก้าอี้สีฟ้ามาสีน้ำเงินมา
นะคะ สระอะสระอีสระอึ
วางไว้
นะแล้วก็สระอุสระเอะสระแอะเป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดวันนี้เรียน5สระเรียน6สระนะคะ เรารู้หน้าตาของสระทั้ง6 ตัวแล้วนะคะ
อันนี้สระอะสีแดง
ทีนี้
อืม
เด็กๆเปิดมาหน้า63ค่ะลูก
เออเออ
ไปหน้า63 อันนี้เป็น
สระอาสีแดง
อ่านออกเสียงคำที่อยู่ในดอกไม้แล้วระบายสีดอกไม้ตามที่กำหนดเด็กๆมาอ่านตามคุณครูก่อน
ไหน
รออี
เดี๋ยว
ของที่สอน
ริ
นี่อ่านตามครู
อ่านตามครูก่อนรออีริ
ของที่สอนอยู่ไหน
รออีริ
อ่านจากซ้ายไปขวานะคะยอแอะแยะ
ยอแอะแยะ ยอแอะ
นะฟัง
ยอแอะแยะ
ยอแอะแยะ
มออะมะ
มออะ มะ
มาอะไร
รออะระ
มะระ
มะระ ต่อไปดออุดุ
ดออุดุ
ดออุดุ
อแอะ
ทอแอะแทะ
ทอแอะแทะ ทอแอะแทะอ่านอย่างละสองรอบนะคะลอเอะเละ
รอเอ
รอเอเละ
รอเอ
ทอเอะเทะ
รอเอ
ทอเอเทเละเท
เทะเท
เละเท
สองรอบ
ต่อไปรออึรือ
รอเอเละทอเอเทเละเท
ไหนรออือรือ
รออุรือ
รอ
อันนี้ปออะปะ
ไปปออะปะ
ปออะปะทออะทะ
ทออะทะอ่าน
ทออะ
ปะ
ว่า
ทะ
อ่านว่าปะทะ
ปะ ทะ
ปะทะ
ปะทะ
อ อะปะ
เออ
ทออะทะ
นอ
ปะทะ
สระเออ่านว่า
นอเอะแนะ
เออ
ดอ
ไป
ตอ
แอะแนะ
ตออิบาสิ
นอแอะแนะ
เออ
ยอยุ
เออ
ยอ
ต่อไปสออีบอสิบ
ยุด้วยยอ ยุ
สออีบอสิบ
ของขาดผมไปไหน
ต่อไปยออุยุ
ยอ
ยออุยุ อันนี้สระที่คุณครูพาอ่านทั้งหมดนี้เป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดเลยนะคะเขาบอกว่า
เขาเยอะมากเลยด้วย
มีคำสระอะระบายสีแดงเด็กๆระบายสีขึ้นมาก่อนนะคะสีแดงก็คืออะไรคะ
สระ ระบายสีแดง
ได้ยัง
แดงอันไหนสระ
ที่เป็นสระอะ
ไหมลูก
หาไม่เจอ
แดง สีแดงใช่ไหมนี่สระใช่ไหม
ระบาย
มีคำผสมสระอะระบายสีแดงมีคำว่ามะระ
ขาดผม
ใช่ไหม ที่บอกยาย
ระบายสีแดงนะคะ
สีแดง
เร็วเร็วเร็ว
ระบายสีแดงมะระนะคะลูก
เอาออก
ค่อยๆ
อามาระระบายสีแดง
สีแดง
ระบายเสร็จหรือยัง ระบายสีแดงนะคะ แล้วก็หาดูอีกว่าอันไหนมีคำสระอะอีก
เอาออกไปพ้น อามาระสระอะระบายสีแดง จางๆไปเลย
ต่อไปค่ะ
ระบายสีแดงอันนี้
สระอีระบายสีฟ้า
ระบายสีแดงเฉพาะดอกไม้แค่นั้นนะคะต่อไป ปะทะก็สีแดงเหมือนกันค่ะลูก
ปะทะระบายสีแดงก่อนปะทะไหนปะทะ
ปะทะระบายสีแดง
ปะทะ ปะ ปะทะ
ปะทะระบายสีแดงนะคะ
ปะทะนี่
เร็วระบายสีแดงไว้ครึ่งหนึ่งก่อน
นี่ก่อนครับ
ค่ะ
สระอิ
มะระกับปะทะ
สีฟ้าสระอิ
คะ
เทออกวานอ
แค่นี้คือ
เออเอาสีฟ้า
คุณครูครับ
ค่ะ
สระอิสีฟ้า
ว่าไงคะลูก
ฟ้าคุณครูครับ
ครับ ว่าไงครับ
เล่มไหนครับ
เล่มเขียวค่ะลูกเล่มนี้ค่ะ
สระเออสีเขียว
สระเออ
นี่นะสระอืออย่างนี้นะสีเขียว
สีเขียวแล้วอะไร
ระปะทะนะคะ
เออสระอุสีชมพู
ต่อไปค่ะมีคำผสมสระอุระบายสีชมพูอันไหนมีสระอุคะลูก
สระเอะสีเหลือง
ดออุดุ
เอสีเหลือง
กับดออุดุนะคะสระสีชมพู
สระเอะเออเละเทะ
ต่อไป
สระแอะสีส้ม
มีคำผสมสระอิ
สระ
ระบายสีฟ้ามีอะไรบ้างคะ
ไหนสระแอะ
สระเอะนี่
เร็วๆสีส้ม
สีส้ม
คนไหนที่ผู้ปกครองอยู่ด้วยก็จะเร็วหน่อย แต่ถ้าคนไหนเรียนเดี่ยวๆก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ
แต่ไม่มีสีส้ม
พอก่อนทีนี้เขาบอกว่าสีแดงมีกี่ดอก
สีแดงมี
สระอึระบายสีเขียวลูกสระอึระบายสีเขียว
เขียน
ไหนมีสระอุด้วยเหรอ
มี
สีแดงมีกี่ดอก
รออึรึนะคะ ระบายสี
สีฟ้ามีกี่ดอก
ฟ้ามีสอง
เขียนเร็วๆดูให้เร็วๆด้วยตา
สระเอะระบายสีเหลืองนะคะมีคำว่าเละเทะ
สีเขียว
ระบายสีเขียว
สีเขียวมีหนึ่ง
หนึ่งก็รีบว่าสีชมพู
สีชมพู
เมื่อเราระบายแล้วเราจะได้นับจำนวนว่า
ไหนไหนดูดีๆก่อน
ดอกไม้แต่ละสีนะคะว่ามีกี่ดอก
สองก็เขียนสองไปสีเหลือง
สีเหลืองหนึ่ง
อืม
สีเหลืองนะคะ
สีส้ม
สีส้ม
สระเอะระบายสีเหลืองก็มีคำว่าเละเทะ
สี สี
แล้วก็มีคำสระแอะ
ระบายให้เต็มทีนี้เร็วๆเลยใช่เอาออกไปซอง
ระบาย
เอาออกก่อนวางข้างนอกก่อนนะ
เปิดหน้า63ค่ะลูก63
ระบายให้เร็วที่สุดเลย
กับเลข 3
ก็ตั้งใจฟังนะลูกคุณครูเขาบอกอยู่นะ
ไม่ต้องเข้มแต่ว่าระบายให้ทั่วอืม ให้ทั่วไม่ต้องเข้ม
เสร็จหรือยังคะลูก
สระอุสีชมพูสีชมพูสีชมพูสระอุ
ไหน สีชมพูไม่มีนะ
อืม
มีสระอา สระอี
ระบาย
สระ
นี่แหละอุยุ
สระอุสระเอะและสระแอะนะคะ
ขนาดสีส้ม
เมื่อเราระบายสีแล้วมันจะเกิดสีสันที่สวยงามขึ้นมา และเราก็จะสามารถนับจำนวนดอกไม้แต่ละสี แล้วเขียนบอกจำนวนให้ถูกต้องได้นะคะ
สีอะไร
อ่าค่ะ
เอาดุเอาสีชมพูสระอุ อุสีชมพู
เด็กๆ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เราจะมาสรุปว่าสีแดงมีกี่ดอกคะลูก
แป๊บนึงค่ะ
แดงมีกี่ดอกคะ
สีแดงมี2 ดอกค่ะ
เก่งมากค่ะ เขียนลงไปเลย สีฟ้ามีกี่ดอกคะ สีฟ้าสระอี
2 ดอกค่ะ
มี2 ดอกริกับ10เนาะ ต่อไปสีเขียวมีกี่ดอกคะ
มี1ค่ะ
สีเขียวสระอึมี1ดอกก็คือรึ ต่อไป สีชมพูมีกี่ดอก สระอุ
ดอกค่ะ
2 ดอกมีคำว่าดุกับยุเนาะ ต่อไปสีเหลืองมีกี่ดอก
สีเหลืองมี1 ดอก
มี1 ดอกคือคำว่า เละเทะนะคะ
เละเทะ
สีส้มมีกี่ดอก
ผมหกเส้น
มีคำว่า
สีส้ม3 ดอก
3 ดอกมีคำว่าแยะคำว่าแทะ แล้วคำว่าแนะนะคะ วันนี้เราเรียนสระ ทั้ง6สระแล้วนะคะ วันนี้คุณครู อาจจะ ไม่ได้เอา PowerPoint เข้ามาสอน เพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะคะลูก ถ้างั้นวันนี้คุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่เสร็จแล้วก็ทำต่ออีกนิดนึงอ่ะ
วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ มีเท่านี้ค่ะ
ไม่เสร็จเลยครับ
เอาระบายให้เสร็จจะได้มาทำข้างหน้า ยังไม่เสร็จ เอาออกยังไงทีนี้ เอาออกยังไง
ไม่คุย
ปิดเครื่อง
โอ้ย อะไรเข้าไปแล้วเด้อ
ไปแล้วเด้อนะ พูดสิ
บ๊ายบาย
ระบายให้เสร็จ
ทำอะไรถามอะไรกินข้าวยัง
นี่ก็มีเอาไปเดียว มันมีอยู่บ้าน ก็เห็นอะไรมาข้างของตลอดเลย
จะกินเลย
ตอนนี้ที่
ระบายใหญ่
แป๊บเดียว